สวัสดีครับนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็เช่นเคยครับมานะครับแบ่งปัน พระเครื่องกันนะครับ อ่าก็อาจจะมี ใหม่บ้างเก่าบ้างนะครับสลับกันไปนะครับก็ อ่า ไปให้ไวเลยนะครับอ่าถ้าว่าสำหรับใคร นะครับสนใจก็นะครับปิดได้ตามเบอร์เลยนะครับ ที่เขียนไว้นะครับจำวันที่ไว้ด้วยนะครับว่า อ่าวันที่เท่าไหร่สำหรับวันนี้ก็วันที่สิบนะครับมีนา นะครับมันจะได้ง่ายนะครับสำหรับการเวลาปิดแล้วก็ค้นหานะครับ ก็เบอร์โทรนะครับอ่าศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม เจ็ด แปด สาม ห้า แปดนะครับขั้นต้น โทรมาก่อนแล้วก็ เนี่ยขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะครับ <coughs> ทางไลน์นะครับ วาย เอ เอ็ม หนึ่งศูนย์สี่เก้า นะครับ ก็เริ่มต้นรายการแรกเลยนะครับ เป็นรายการ
ศึกษาและอุดมศึกษา คือวิทยาลัยอาชีวศึกษาผดุงประชายะลาจังหวัดยะลา และมหาวิทยาลัยราช
นะครับเป็นพระ สิบทัศนะครับพระสิบทัศหลวงพ่อเงินนะครับเขาเรียกว่าพระสิบทัศ อย่างนี้เลยนะครับ ดูให้ชอบดูให้ใช่นะครับอ่าปิดรายการไหนนะครับ
สุราษฎร์ธานีจังหวัดสุราษฎร์ธานี
อ่า ลงกล้อง
ปลัดกระทรวงศึกษาธิการทำหน้าที่ประธานพิธีประกาศผลและมอบรางวัลพระราชทาน
นะครับดูให้ชอบนะครับนี่ด้านหน้า
ระดับภาคใต้
พระสิบทัศหลวงพ่อเงิน ด้านข้างนะครับขอบตัดคมๆ
ราชกัญญาสิริวัฒนา
ด้านหลัง
ที่ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจ
หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม สองพันห้าร้อยสิบสอง นะครับ
และปลดปล่อยเยาวชน
อ่า
ที่มีคุณภาพ
นะครับสำหรับรายการนี้
และเยาวชนในสถานพินิจและ
โอ้ย
ผู้ต้องขังในเรือนจำและทัณฑสถาน
อ่านะครับ
สำนักงานคุม
อ่ารายการที่หนึ่งนะครับ อ่าเปิดแบ่งปันที่ห้าร้อยบาทนะครับ รวมส่งนะครับห้าร้อยบาท ต่อไป รายการที่สอง เป็น เหรียญข้าวหลามตัดอ๋ออันนั้นหล่นไปไหนแล้ว เหรียญข้าวหลามตัดนะครับอ่า กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับอ่า ทองแดง เหรียญนี้ยัง สภาพยังโอเคเลยนะครับ ปีสองพันห้าร้อยเอ้ยสองสี่หกหกนะครับเก่าๆนะครับ เหรียญนี้ นะครับในราคานี้ ผมว่า หายากนะครับทุกวันนี้ นะครับดูด้านหน้านะครับเก่าๆครับสนิม กินจะหมดแล้ว ดูตัวหนังสือครับ อ่าคมๆครับขนาดสึกแล้ว นะครับ ตั้งเป็นแท่งเลยนะครับ ดูขอบตัด นี่ คมๆเลยนะครับดูให้ใช่ดูให้ชอบนะครับชอบรายการไหน นะครับ นี่ ตัวหนังสือมีรอยต่อยันนะครับ หูห่วงดูให้ใช่นะครับดูให้ชอบ สองสี่หกหกนะครับ ผิวเหรียญ แจ่มๆนี่ดูดูกระแสเหรียญครับกระแสเหรียญด้านข้างครับ เหรียญปั๊มต้องประมาณนี้นะครับอืม นะครับกรมหลวงองค์นี้หมายเลขสองนะครับ เปิดไว้ที่ห้าร้อยบาทนะครับ ใส่ถุงให้เลยดีกว่า โอเคนะครับ นี่ถุงปิวไปไหนแล้ว อ่ะเดี๋ยวค่อยใส่ องค์ต่อไปครับองค์ที่สามนะครับองค์ที่สามเป็นพระพุทธชินราช นะครับพระพุทธชินราชเก่าๆเลยนะครับเนื้อ เก่าๆนะครับปีลึกๆแต่สภาพยังโอเคอยู่นะครับ นี่แล้วผมมีอีกเหรียญหนึ่งเป็น อ่า น่าจะเป็นทองทองเหลืองแต่เก็บไว้ไหนแล้วไม่รู้ นะครับสำหรับองค์นี้อ่าให้ดูลงกล้องนะครับพระพุทธชินราช ปีสองสี่กว่าผมว่า ดูครับ อ่าดูดูกระแสเหรียญครับที่ว่าเป็นเหรียญปั๊มนี่ครับเห็นไหมครับด้านข้าง กระแสเหรียญ เหรียญปั๊ม คมคม ดูให้ชอบนะครับดูให้ใช่นะครับ ชอบรายการไหนก็ปิดรายการนั้นนะครับ อ่าคมๆตั้งๆเลยนะครับตัวหนังสือ นี่ครับขอบเหรียญรอยปิ้น อ่า อ่า รายการที่สามพระพุทธชินราชนะครับ เปิดไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันครับ ต่อไป รายการที่สี่ เป็น เหรียญมังกรคู่หลวงปู่หมุนนะครับ อ่าด้านหน้า ด้านข้าง ขอบตัดชัดเจนครับ หลวงปู่หมุนนี่มีทั้งหมดด้วยกันห้าบล็อกนะครับ สำหรับเหรียญมังกร อ่าจมูกนิดนึงนะครับ นี่ต่อโค้ดโค้ดตอกชัดเจนนะครับไม่ใช่ไม่ใช่เหรียญถอดปั๊มนะครับไม่ใช่เหรียญถอดนะครับ ดูให้ใช่นี่เชือกเต็ม นะครับหลังมังกรนะครับเป็นเสี้ยนชัดเจน คมๆนี่ครับดูตำหนิอีกที่หนึ่งนี่ครับใต้ใต้หางจะมีเสี้ยนเสี้ยนออกมานะครับเห็นไหมครับจะมีเสี้ยนเสี้ยนเล็กๆเป็นรอย เขาว่าไม่ใช่รอยแตกเขาเรียกว่ารอยรอยอะไร ปั๊มเหรียญนะเป็นเส้นๆออกมานะครับคมๆนี่ใต้หนวดด้วยนี่นี่นี่ครับรอย ออกมานะครับอุตำหนิ นะครับดูให้ใช่ดูให้ชอบครับ เส้นผมเกษาคมๆเห็นไหมครับจะมีข้างๆจะมีรอยเสี้ยนออกมานะครับตรงศีรษะท่าน นะครับ นี่ใบหูตั้งคมๆเลย นี่คือเหรียญแกะนะครับ ด้านหลัง ยันตั้งๆเลย คมๆเลยเหรียญยังสภาพยังโอเคนะครับนี่หูห่วง นะครับไม่มีถอยไม่มีรอยถอดซิลิโคนนะครับอืม เหรียญเนื้อเหรียญยังออก ดำๆออกเป็นสีม่วงๆเลยนะครับนี่ สีนี้นิยมนะครับ นะครับสำหรับเหรียญมังกรคู่หลวงปู่หมุนนะครับองค์นี้ เปิดแบ่งปันที่ห้าร้อยบาทนะครับ ห้าร้อยบาทเหมือนกัน ใครปิดก่อนได้ก่อนนะครับ ต่อไป รายการที่ห้า เป็น เหรียญหลวงพ่อคูณเขาเรียกอะไรเหรียญน้ำเพชรเหรอหรืออะไร จำไม่ได้นะครับหลวงพ่อคูณปริสุทโธ เก่าๆสภาพยังวิ่งวิ่งอยู่เลยนะครับสวยๆนี่เห็นไหมครับรอยตัด นะครับถอดซิลิโคนมันจะไม่ใช่อย่างนี้นะครับอันนี้รอยตัดชัดเจนเลย อ่า ข้างหลัง ตั้งๆเลยขอบเหรียญตัวหนอน อ่าลงกล้อง อืมอืมอืม นี่ตัวหนอนอ้วนๆอวบๆนะครับ นี่ ดูตาท่านครับ เหมือนมองเราอยู่เหมือนมีชีวิต ใบหู ข้างศีรษะอ่า นุนตั้งๆแล้วก็โค้ดบ้านไร่เหรอ บอ วัดบ้านไร่ นะครับโค้ดตอก นี่เห็นไหมครับเหรียญยังมีรอยกระแสเหรียญจะมีรอย เสี้ยนเสี้ยนเขาเรียกว่าขนแมวเหรอเนี่ยนะครับ เห็นปั๊ม ตัวหนังสือยังคมคมอยู่นะครับยังตั้งอยู่เลย นะครับ เส้นตีวอนเป็นริ้วคมคม นี่เห็นไหมครับกระแสเหรียญจะวิ่ง วิ่งอย่างเงี้ยครับอ่านี่เหรียญปั๊มครับ ต้องเอียงดูนะครับมันถึงจะเห็น ด้านหลัง นะครับยันยัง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 ไม่สึกมากนะครับยังคมๆตั้งๆอยู่เลยนะครับ รุ่นพิเศษนะครับสี่ตุลาสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับโอ้ปีหนึ่งเจ็ดเหรียญได้ขนาดนี้เหรอ นะครับสำหรับหลวงพ่อคูณนะครับ รายการที่หกนะครับ ดูให้ใช่ดูให้ชอบนะครับ เปิดไว้ที่หกร้อยบาทนะครับ หกร้อยบาทนะครับ ต่อไปรายการที่หก รายการที่หก เป็น พระผงเนื้อว่าน นะครับหลวงปู่ทวดเก่าๆเนื้อ อันนี้รับประกัน เก่าแน่นอนนะครับหลวงปู่ทวด เนื้อว่าน นะครับดูให้ใช่ดูให้ชอบ ถ้าเขาเล่นกันนี่องค์นี้โอ้หลายหมื่นนะครับ วันนี้มีเยอะเอามาแบ่งปัน นะครับดูให้ใช่ดูให้ชอบนะครับ อ่า เทแน่นอน นะครับองค์นี้เขาเล่นกันเป็นหมื่นนะครับ แต่มีเยอะ ก็เลยมาแบ่งนะครับนี่หลวงปู่ทวด หาที่ไหนได้ครับพิมพ์นี้ ดูเนื้อครับ นี่ครับภาพไอ้คาบไข่ว่าน โอ้องค์นี้สมบูรณ์มากนะครับเท่าที่เก็บมานี่ มือสั่นเลย สวยครับตรงนี้ หลวงพ่อทวด ห่วย เป็นอย่างสี่ปะ เนื้อมวลสารแสงไฟจ้าเกิน นะครับ เม็ดดินกากยายักษ์นะครับเม็ดว่าน นะครับ อ่า นะครับสำหรับหลวงปู่ทวดนะครับ พิมพ์นี้องค์นี้นะครับ เปิดไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับสำหรับองค์นี้หลวงปู่ทวด หนึ่งพันสองร้อย บาท หมายเลขหมายเลขอะไรหมายเลขหก นะครับ ปิดที่ใช่ปิดที่ชอบนะครับ อ่า เดี๋ยวเบอร์หนึ่งเดี๋ยวผมใส่ถุงให้ถุงหล่นไปไหนแล้วไม่รู้ ต่อไปรายการที่เจ็ดนะครับเป็นพระผงสมเด็จ นะครับเกียรติชโย กี่ชั้นเนี่ย หกเจ็ดชั้น เดี๋ยวนะครับอ้าวไม้หายไปไหนแล้ว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดชั้น นะครับ สมเด็จเกียรติชโย ผมก็ไม่แม่นนะครับพระสมเด็จอันนี้ยัน เหมือนหลวงพ่อแพรหลวงพ่อกลวย ก็ไม่แม่นเหมือนกันนะครับอ่าสำหรับสมเด็จองค์นี้นะครับดูเนื้อครับ ใครรู้จักใครชอบนะครับ ก็ปิดไปได้นะครับอ่า อันนี้เขาเรียกอะไรอ่าอะไรนะอกตลอดไหมพิมพ์นี้ เจ็ดชั้นนะครับดูเนื้อก่อนครับ เนื้อหามวลสาร ด้านหลังเอาด้านข้างก่อนเอา อืมครับเนื้อหามวลสาร รอยตัดรอยอะไรนี่รอยแตกแยก ด้านหลัง นี่ครับมวลสาร นะครับสำหรับ สมเด็จองค์นี้รายการที่เจ็ด เอ่อเปิดไว้ที่ ห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทรายการที่เจ็ด จำวันที่จำรายการให้ดีนะครับ อ่า ต่อไปรายการนี้สุดเด็ดเลย สุดเด็ดเลยนะครับเป็น อ่าหลวงพ่อสุดนะครับเป็นเหรียญสแตมป์นะครับโอ้นิยมมากนะครับเหรียญนี้ เล่นหากันแพงนะครับใครมีไว้นี่ อืม อันนี้เหรียญสแตมป์หลวงหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ อ่าให้ท่านดู อ่าไม่ต้องลงกล้องก่อนนะครับนี่ขนาดยังไม่ลงกล้องนะ นะครับอันนี้เป็นเหรียญยันจมนะครับ ไม่ใช่ยันนูนยันจมนะครับนี่ พระครูธรรมสุนทรนะครับ หลวงพ่อสุด ใช่ไหม อ่าเดี๋ยวมาลงกล้องกัน สวยครับเหรียญนี้ เนี่ยดูขอบเหรียญดูกระแสเหรียญปั๊มนะครับวิ่งวิ่งเลยครับ ยังใหม่ๆอยู่เลยครับเก็บแบบ อ่าโอ้ยมือสั่นเลยทีนี้ นะครับดู เสี้ยนเหรียญจีวงจีวรนะครับคมๆนะครับเหรียญแกะโบราณ นี่ครับ ดูเม็ดตา จมูกยัง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยผมว่าจมูก ดูครับ เนี่ยเส้นขีดบนเปลือกตายังมียังเห็นอยู่เลยครับนี่คมไม่คม นี่เม็ดตา ดูมุมไหนก็เห็นครับ นะครับ คมๆสวยๆ อ่าดูขอบกระหนกโอ้โห คมมาก อันนี้ไม่ใช่ยอเพื่อว่าจะขายนะครับก็คือมันคมจริง ใครพลาดนี่คือ เสียดายนะครับถ้าใครพลาด ผมมีอยู่สองเหรียญไหมครับถ้าจำไม่ผิดนี่ องค์หนึ่งผมเลี่ยมไว้แล้ว เหมือนกันองค์นั้น น่าจะ ไม่สวยเท่านี้องค์นั้นจะเป็นกระไหลทองมั้งครับอืม อ่าด้านหลัง เป็นยันจมนะครับ ยันตะก้อนะครับหลวงพ่อสุดนี่ อันนี้มันไม่ใช่ยันนูนนะยันจมนะครับนี่เห็นไหมครับยันจมลงไปยัง เนื้อเหรียญตึงๆสวยๆนะครับ พระครู สมุทรธรรมสุนทร หลวงพ่อสุดวัดกาหลงสมุทรสาครสอง สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับ หลวงพ่อสุด เหรียญสมบูรณ์มาก นะครับนี่ยันตะก้อเป็นยันจมนะครับยันมันจะจมลงไปนะครับ ไม่ใช่ยันนูนไม่ใช่ว่ามันสึกจน เหมือนเหรียญถอดซิลิโคนไม่ใช่นะครับเป็นยันจม ดูขอบเหรียญครับนี่เห็นไหมครับกระแสเหรียญปั๊มด้านข้าง ตึงๆเลยครับเหรียญนี้ นะครับ อ่าสำหรับหลวงพ่อสุดนะครับอ่าเหรียญนี้เหรียญสแตมป์นะครับเปิดไว้ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ นะครับใครโทรมาก่อนได้ก่อนนะครับอ่า หนึ่งพัน บาท สวยมากครับเหรียญนี้ นะครับใครชอบรายการไหนดูให้ใช่ดูให้ชอบนะครับค่อยปิดนะครับ ไม่บังคับกันนะครับ ต่อไป รายการที่เก้าเป็นเสมา หลวงปู่หมุน นี่ก็ฮิตฮอตอีกรายการหนึ่งเหมือนกัน เหรียญเสมาหลวงปู่หมุนคมๆเลย อ่าทองแดง สามโค้ด นี่ นี่ดูขอบก่อนแบบไม่ต้องลงก้อนก่อนนี่ ดูครับ ขอบตัด นี่ดูด้านหลังฮะ หูห่วงรอยตัดคมๆอือหือดูดูเส้นขนแมวด้านหลังครับ ยังขนาดยังไม่ต้องลงกล้องเลยนะเนี่ย มาดูลงกล้องกัน อ่ะ ดูนะให้ใช่ดูให้ชอบครับ หูห่วง นี่ยันยันแรกยันที่หนึ่ง อ่ายันที่สองอยู่ที่สังคติ นี่อันที่สามนะครับเป็นโคตรตอก นะครับ ที่ว่าแพงๆมันมีสี่ยันไหมครับผมก็จำไม่ได้หรือว่าสามก็ก็ไม่ทราบนะ นะครับ เหรียญยังแบบตึงๆนะครับยันยังตั้งๆเลยนะครับ อ่า จมูกหลวงพ่อ ร้อยไหมครับหรือเก้าสิบเก้า นี่ครับดูกระแส บนศีรษะท่านนะครับที่ว่าเป็นเสี้ยนเหรียญออกมา อืม นะครับ นี่คือเหรียญปั๊ม นะครับ ชัดมากเห็นไหมครับนิ้วจีวรนิ้วมือนิ้วมือนิ้วเท้า กล้องกระไดเนาะ นะครับ นะครับตาหน้าหลวงพ่อ นะครับ ลักษณะผิวเหรียญจะเป็นอย่างนี้นะครับ ดูด้านหลัง นะครับยันจมเหมือนกัน คมๆเลยเส้นขนแมวชัดๆตึงๆเลยครับเนี่ย เนี่ยรอยปิ้นขอบเหรียญ นะครับดูให้ใช่ดูให้ชอบนะครับเนี่ยรอยเจาะหูห่วงไม่มีรอยถอดซิลิโคนนะครับ ปั้งเดียวขาดเลยนะครับรอยปิ้นหูเหรียญเนี่ยนะครับ คือปั้งเดียวขาดเลยนะครับ อืม ดูให้ใช่ดูให้ชอบนะครับวัดบ้านจานนะครับกันทรัก กันทราลมเหรอกันทราลมศรีสะเกษ นะครับอ่า อะไรเนี่ย หลวงปู่หมุนทิตสีโลอายุร้อยหกปี ปีสองห้าสี่สาม คมมากเหรียญนี้ นะครับสำหรับเสมาหลวงปู่หมุนนี้ก็เปิดไว้ที่ หนึ่งพัน บาท นะครับสวยๆเหมือนกันครับเหรียญนี้ ต่อไปรายการสุดท้ายครับผมก็จะมาเปิด อ่าเป็นกระดานอย่างนี้สักสิบรายการนะครับมันจะได้ไม่ไม่ช้าไม่เร็วนะครับ เผื่อบางท่านคิดว่าเออมันจะนานเกินไป นะครับสำหรับรายการนี้เป็นเหรียญ ห่วงเชื่อมนะครับกลมโบราณครับทองแดงแบบเก่ามาก เก่ามากอันนี้ไปได้มาแบบ โอ้แบบ เหรียญหลวงพ่ออะไรไม่รู้ ปู่เอี่ยมไหมไม่รู้แต่ว่าเก่ามากอันนี้ผมก็ยังไม่ทราบหลวงพ่อแต่ว่าเป็นเหรียญที่เก่ามากนี่ครับ นี่ครับคมๆเลยครับรอยแตกรอยเส้นรอยแตกรอยปั๊มของเหรียญครับเนี่ย ยังเห็นอยู่เลยคือคือไม่ได้ ไม่ได้ ผ่านการใช้อยู่นะครับแต่ว่า ก็ไม่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าที่มันสึกๆไปก็เพราะว่าสนิมนะครับกิน รอยสนิมแดงนะครับกิน เหรียญยังสภาพยังโอเคอยู่นะถ้าว่า อันนี้ก่อนน่าจะก่อนปีสองพันห้าร้อยนะครับเหรียญพวกนี้นี่ห่วงเชื่อมนี่ครับ อ่าน้ำเขาเรียกว่าอะไรน้ำประสานเหรออ่าที่เชื่อมรอยเชื่อมน้ำประสานชัดเจนนะครับไม่ได้ไม่ใช่เหรียญถอดซิลิโคนนะ เหรียญสอดซิลิโคนมันจะมันจะเบลอๆไปเลยนะครับเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับ นี่ รอยน้ำประสาน นะครับ นี่ครับเหรียญสนิม กินไปแล้ว แต่ยังคมอยู่นะครับ เก่ามากเหรียญนี้ เนี่ยเนี่ยคราบสนิมแดง นะครับ ยันน้ำเต้า ไม่ทราบหลวงพ่อเหมือนกันแต่เก่า ผมว่าถ้าใครรู้ใครทราบนะครับเหรียญนี้ ผมว่ามีราคา แพงอยู่นะ นะครับขอบเหรียญเนี่ยครับคมๆเลยนะครับ อืมผมแค่ยังไม่ทราบหลวงพ่อเฉย ผมมีอีกเหรียญหนึ่งอยู่ เหรียญหรือสองเหรียญนี่แหละอ่า เนี่ยครับ เม็ดลูกประคำยงโห เหรียญโบราณนะครับเหรียญนี้ เนี่ยรอยแตกของเหรียญรอยเสี้ยนเหรียญยัง ชัดๆอยู่เลย คม นะครับรอยต่อยันโอเคมีการทับกันของรอยต่อยัน นะครับดูให้ใช่ดูให้ชอบนะครับ นี่เหรียญห่วงเชื่อมนะครับตรงนี้พศ อะไรไม่รู้รู้ไม่ไหนแต่เก่าๆอย่างนี้เลย นะครับน่าจะก่อน ก่อนปีสองพันห้าร้อยแน่นอนครับนี่จะดูจาก อ่าเหรียญแล้วนะครับมีความแห้งความตึงนะครับความเก่าได้ถึงยุค ครับเหรียญ ไม่ทราบหลวงพ่อเอาเปิดไว้ที่หกร้อยบาทนะครับสำหรับเหรียญกลมห่วงเชื่อมตรงนี้ถ้าใครทราบใครอะไรก็ปิดได้ครับคมๆผมว่านี่ยันยัง เอากล้องไหม เออ หกร้อยบาทครับสำหรับรายการนี้นะครับใครชอบรายการไหนก็ดูให้ใช่ดูให้ชอบนะครับก็ อ่าโทรมาปิดได้ดูรูปดูรูปเพิ่มเติมได้นะครับสอบถามได้ นะครับสำหรับนี้เป็นรายการที่สิบนะครับรายการสุดท้าย นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับก็เดี๋ยว อ่า อี พี หน้าเดี๋ยว ก็จะเป็นเหรียญ พระเก่าพระใหม่สลับกันไปบ้างนะครับอาจจะมีพระใหม่ มาบ้างพระเก่าสลับไปบ้างนะครับเผื่อบางคนชอบพระใหม่บางคนชอบพระเก่านะครับก็ มีจะแบ่งปันตามนี้เลยนะครับก็ยังไงก็สนใจรายการไหนก็ติดต่อเข้ามาครับนะครับช่องทางก็ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม เจ็ด แปด สาม ห้า แปด นะครับ ไลน์ ไอ ดี ก็ Yam หนึ่งศูนย์สี่เก้า ด้านล่างเลยนะครับก็สำหรับ อี พี นี้ก็ สวัสดีครับ